การสลับฝั่งครั้งนี้
อ่ะ
ลุงไมเคิลคิดว่า
แล้วยังไง
ฝั่งไหนโอกาสจะเป็นผลมากกว่ากัน
แล้วยังไง
และรับชัยชนะไปในศึกราวนี้ครับ
อ่า ครับ
ต้องดูว่าเดโมนิเชียนี่จะวางแผนในการมาอยู่ฝั่งของมุมน้ำเงินได้ดีแค่ไหนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นฝ่ายที่มีแต่ ramp สเก็ตบอร์ดนะครับ
ครับ
ที่เป็นกำบังเท่านั้น
และกลับเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ในมุมสูง
ตรงนี้ครับระหว่างไดเอ็กและไดมอนด์เฮด
นะครับผมเป็นทาง Diamond Head นะครับผมที่จะได้เปรียบต้องดูปืนเลยครับ
เกมที่ 2 ครับแม่ โอ้โห
เป็นตัวแปรสำคัญนะครับ
ครับ
ในการจะ
ใช่ฮะ
ยืนคุมโซน ยืนคุมจังหวะให้เพื่อนๆได้ดีแค่ไหน เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เนี่ยใน
ใช่ครับ
win แรกผู้พันแซนเดอร์จัดให้ดูแล้วว่าการใช้ปืนในที่ราบสูงนี่ต้องบอกว่า คุม fight ได้ดีเหลือเกินตัดจังหวะผู้เล่นของ
ใช่ครับ
Diamond Head แล้วก็ตัดจังหวะให้ปืนของฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้เลยครับทำให้ Diamond Head ไม่สามารถมาเก็บธง A ได้เลยแม้แต่ธงเดียวครับในช่วง win แรก
ครับผมโอเคครับทุกคนครับก็ มารอติดตามกันครับผมเริ่มแล้วครับผม10 นาทีครับมีเวลาให้ทั้งสองฝั่งได้เล่นกันอย่างเต็มรูปแบบครับผม และผลจะออกมาเป็นยังไงรอติดตามกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมและเปิดมาโดยครับ หมูแหนมครับแม่แล้วเข้าวงเลยหรือไม่ฮะ
ไปเลยครับ
ไม่เข้าฮะเลือกไปที่ AirDrop มากกว่าครับ
ไดเอ็กหรือว่าเดโมนิเชียนนะครับเข้าไปสู่
เอา
airdrop กันก่อนแล้วหมูน้ำหลงทางหรือเปล่ามาเข้าตอกซอยเล็กๆตรงนี้แล้วเด็กบอสลงมา
เด็กบอลลงมาแล้วตรงนี้ยังไงแล้วคินเลน
ได้ขายไปก่อนเลยครับ ขายก่อนแล้ว แล้วตอนนี้คินเลนพยายาม cover ให้เพื่อนแล้วเก็บ
แล้วเด็กบอลโดนฆ่าไปเลยฮะโอ้โห
2 โอ้ยตอนนี้ ปีโป้ แอนิเมชันไปก่อนแล้ว1ครับแต่ยังเก็บไม่ได้ยังเก็บไม่ได้ครับ เพื่อต้อง cancel มาผู้มา fight สู้ก่อนครับและเฟนดี้พยายามจะเข้ามาตัดจังหวะนะครับแต่อีกมุมหนึ่งที่ธงนะครับก็มีการคืบคลานของเดโมนิเชียนเข้ามาเก็บธงอยู่ตอนนี้ไดมอนด์เฮดต้องเลือกเลยครับว่าจะเก็บอันไหนก่อนครับเพราะว่าของตัวเองก็ลำบากแล้วครับแล้วตอนนี้เดโมนิเชียนเก็บธงแล้วไหลไปไหลไป
และไอเอเข้ามาแล้วฮะตรงนี้
50% แล้วครับตอนนี้ชายเย็นพยายามเข้ามาตัดก่อนพยายามเข้าไปตัดปืน
ได้ไหม
เราจะได้ไหม
จะถึงปืนไหมไม่รู้แต่ตอนนี้ที่ธงไม่มีใครถึงเลยครับและที่ธงตอนนี้เต็มขึ้นไปก่อนแล้วครับเดโมนิเชียน 1-0 ครับโอ้โหยุ่งแล้วตอนนี้ไดมอนด์เฮด
แล้วเรียบร้อยครับไดเอขึ้นนำมาเป็น 5-0 ครับตรงนี้ฮะ
อ้าวครับผมนะก็มือปืนอย่างผู้พันแซนเดอร์ครับตอนนี้กำลังไล่โดนบี้อยู่ครับอย่างมาเชเต้ของโซนครับ
ครับ โอ้โห
เอายังไงครับ 5-0 ครับผมเปิดหัวมาทางด้านของ
ครับ
เดโมนิเชียนครับนะเปิดมาก่อนเลย 5 คะแนน้
และไดมอนด์เฮดก็เคลียร์เหมือนจะหมดไปเลยฮะตรงนี แล้วยังไงมอนวิ่งมาตรงนี้ดุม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 และเก็บธงเลยหรือไม่ครับและเก็บเลยฮะตรงนี้แล้วมีปืนมาด้วยมาอ้าว
ไปธงเอครับผม และมอนมาแล้วยังไงจังหวะแบบนี้ กดเข้าเลยหรือไม่ครับ เป็นฝั่งกัน
อืม
อ้าวเก็บนะครับผมอ้าวมอน
ครับ
ยังไง ตีคะแนนกลับมาเป็น5-5ได้หรือไม่ครับแบบนี้ขณะกลับกันครับผมวงข้างนอกเพื่อนไล่คุมโซนให้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับไดมอนด์เฮดในครั้งนี้และทำให้ไดมอนด์เฮดขึ้นนำมาเป็น
ใช่ครับ และไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทางฝั่งของไดมอนด์เฮดก็ตีตื้นขึ้นมาเป็น5-5 มาแล้วครับโอ้โหแล้วโปโลไล่สุดครับเขาบอกตรงนี้
ตีเสมอครับผม 5-5ครับไดมอนด์เฮด และเดโมนิเชียนครับ
ครับ และ airdrop ใครได้เอ่ยเมื่อกี้
เอาครับ ได้กันมาคนละ1ธง A นะครับผมก็จบแยกย้ายกันไปครับถือว่าทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะครับก็เดี๋ยวในช่วงหลังจากนี้ก็จะวัดกันที่ทรัพยากรแล้วครับเพราะว่าในช่วงที่ไปเก็บ
ครับ ใช่ครับ
airdrop ไปเก็บกล่องเล็กๆน้อยๆกันมา
ครับผม
ต้องดูที่ทรัพยากรเลยครับว่าใครจะยื้อ fight ได้นานกว่ากันนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็วัดกันถึงวิสุดท้ายหยดสุดท้ายเลยนะครับที่ Diamond Head พยายามจะฝ่ามาเข้ามาเอาธง
ครับ ฮะ
A ให้ได้
ใช่ครับแล้วตรงนี้เขายืนอยู่ตรงนี้ทำอะไรฮะเหมือนจะรอใครอยู่สักคนหนึ่งรอแฟนมารับขึ้นรถหรือเปล่าฮะตรงนี้อ๋อไม่ใช่ฮะนะตัวที
นะครับแล้วเป็นทางด้านไดเอ็กที่คอยตัดได้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวต้องดูครับ fight ที่ 2 นี้ใครจะได้เปรียบใครจะคว้าชัยในการ fight ที่
แม
2 นี้นะครับซึ่งถ้าใครชนะ
่
fight นี้เนี่ยโอกาสชนะต้องบอกว่าสูงเหลือเกินนะครับเพราะว่า
ครับใช่ครับคุณไมเคิลครับ
เดโมนิเชียนเนี่ยเล่นเกมรับได้ดีมากๆเลยนะครับใน
ครับ
win ที่แล้วธง A ไม่เสียเลย
และเหมือนไดมอนด์จะเล่นช้าลงนะสำหรับ
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละฝั่งนะครับผมมีจุดที่เสียเปรียบและได้เปรียบครับผมจุดเสียเปรียบของฝั่งเดโมนิเชียนก็คือ
ข้อผิดพลาดเกมที่แล้วฮะแล้วมาแล้วครับใครบอกว่ากูช้ากูมาไม่หยุดแล้วไอ้เหี้ยใครบอกกูช้ากูมาแล้วนะกูมาแล้วยังไงตรงนี้
มีเพียงแค่เกราะกำบังของลางสเก็ตเท่านั้นนะครับผมที่จะเป็น
อ๋อยังไม่มาเก็บกล่องเฉยๆครับโอ้โห
เนื้อหุ้มนะครับผมของเนื้อหนังตัวเอง
แม่ ทำให้นักพากย์ลุ้นเยี่ยวเหนียวไปเลยตรงนี้แม่
นะครับผมก็คือเป็นเกราะได้แค่ตรงนั้นเองนะครับผมส่วนกับนั้นครับนะ
โอ้โห
ปืนนะครับผมของฝั่งไดมอนด์เฮดนะฮะจะเล่นฟรีมากนะครับผมถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามดันเข้ามาก็บอกเลยว่าโอกาสที่ยิงเนี่ยแทบจะไม่โดนเลยนะครับผมเพราะว่าเล่นบนหลังคานะครับผม
ครับ และ airdrop ใหม่มาแล้วครับตรงนี้ใครจะทันก่อนครับตรงนี้ขอตัดภาพดูหน่อยฮะ ทีมงาน ยังไง
position ยังจะสามารถ
แล้วเฟนดี้เก็บเลโก้ไปที่ airdrop แน่นอนครับตรงนี้ผมบอกเลย
อ่ะมาดูภาพ
เอาละครับแล้วตอนนี้
แล้วเสียผู้เล่นไปอย่างนี้แล้วอ้าวแล้วมอนโดนยิงล้มลงไปแล้วคินเลนด้วยฮะ
มีประเด็นกันที่ airdrop นะครับเฟนดีเก็บไปได้ครับแต่พอตัดมาที่ธงนะครับแซนเดอร์โดนยิงตัดไปแล้วครับเอาแล้วปืนหล่นลงไปแล้วโดนชาเย็นล้วงเข้ามาแล้วตอนนี้จูเนียร์พยายามจะขัดปืนให้ครับไม่ให้ทางด้านผู้แซนเดอร์โดนฆ่าไปแล้วฮูเทปคีใส่ชาเย็นไปเลยครับโอ้ชาเย็นจะเข้ามาล้วงโดนสวนกลับเข้าไปครับแล้วตอนนี้ม่อนไม้หนึ่งเดียวไม้หนึ่งเดียวโดนขัดจังหวะจะหมูน้ำอีกแล้วครับตัวแสบเลยครับ
แล้วแซนเดอร์โดนยิงล้มลงไปครับ โอ้โห
แล้วเกนลีพยายามจะเข้ามานัวตรงนี้ลาเต้เสียบเกนลีล่วงไปพวกเดียวกันเองครับตามเพนไม่ทันแล้วไดเอ็กฆ่าพวกเดียวกันเอง
แล้วตีกันเองไปเลยฮะ โอ้แล้วมอนโดน ลาเต้เก็บออกไปครับ
แล้วไดเอ็กเนี่ยครับทางด้านลาเต้คิวมอนออกไปครับไม้ของไดมอนด์เฮดโดนกลับไปเกิดใหม่แล้วครับ
ครับ
ครับผมอ่ะภาพรวมตอนนี้ครับยังคงตายยังเสมออยู่นะ3-4 นิดเดียวครับโอ้โหแล้วเจอไม้อย่างพูดครับเก็บเฟนดิไปครับผมเป็นไม้บูทครับ
โอ้โห
เอาโดนยิงกดครับบูท
แล้วตรงไฟก็ยังโนเนียโซเซียกันอยู่ครับไม่เห็นชื่อเลยฮะตรงนี้
แต่มันเห็นแต่ว่าเริ่มนัวกันจังหวะนี้โอ้โหแล้วโดนทะลุครับผมเป็นดีออนครับเก็บม่อนไป
ยังไง และโปโลเก็บปืนออกไปจากเกมเลยฮะไฉไลหรือเปล่าคนนั้น
นะครับโปโลครับเก็บฉายลายไปโดยการเข้าไปสนามแล้วพยายามจะเก็บ double kill ครับโปโล
และแซนเดอร์ยิงลงไป
นะครับผมเก็บดีออนไปได้
ไดมอนด์เฮดพยายามที่จะยื้อไฟตรงนี้ไว้แต่ถ้ายื้อไว้แล้วไม่เก็บธงมันก็ไม่มีผลอะไรตรง
ภาพรวมตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเดโมนิเชียนนี่ตายเยอะ
เอาละครับตอนนี้แซนเดอร์เห็นหรือเปล่าว่าข้างหลังมีปืนอยู่แล้วโดนยิงจากข้างหลังครับโอ้โหแล้วตอนนี้กลายเป็นไดมอนด์เฮดที่ไปเก็บธงแล้วแล้วเด็กบอสกำลังเก็บธงอยู่มีปืนคอยยิงตัดเอาไว้แล้วหวดไม้เข้าไปแล้วโดนเพื่อนยิงตัดจังหวะให้อีกทีครับแล้วตอนนี้ไดมอนด์เฮดกำลังนอนเก็บธงอยู่ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับไดมอนด์เฮดแซงขึ้นนำไปเป็น
นี้และแซนเดอร์โดนยิงลงไปอีกรอบหนึ่งและเด็กบอลยิง และเรียบร้อยครับทางฝั่งได้เริ่มเก็บธงอีกแล้วฮะ ครับ อุ้ย และเด็กบอลจะได้ธงหรือไม่ตรงนี้นะจะได้หรือไม่และ เด็กบอลสามารถทำได้และขึ้นนำเป็น 10-5 เรียบร้อยครับโอเค
10-5 คะแนนแล้วครับตอนนี้
สวยฮะทางฝั่งไดมอนด์เฮดแก้เกมออกมาได้ดีจริงๆครับวันนี้
ต้องบอกเลยว่าทางด้านของตัวปืนของไดมอนด์เฮดเองนะครับมีความมั่นใจครับและเป็นด้านของเด็กมอสนะครับผมที่
โอ้โหแต่ยังไม่จบครับก็ยังรอไดเอ็กที่ reset กลับมาได้เหมือนกันครับเพราะว่า ได้ airdrop ไปถึง1 ลูกครับแม่ทรัพยากรก็ยัง
ไว้ใจปืนครับนะการที่ไว้ใจปืนเนี่ยนะครับผมก็ทำให้
ต่างกันอยู่นิดหน่อยฮะไม่เยอะเท่าแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวบอลเก็บเกมไปฮะ
คะแนนเคลียร์ลูกได้เลยนะครับผมนะครับเลยทำให้ได้คะแนนมาตรงนี้เพิ่ม 5คะแนนเป็น10คะแนนนั่นเองครับผมจากเด็กมอสและ
ครับ แต่ถือว่าทางฝั่งไดมอนด์เฮดก็ยังเล่นง่ายอยู่เพราะว่าแต้มขึ้นมานำก่อนครับ
เอาครับแล้วไดเอ็กต้องกลับไปคุมที่ธง B ก่อนหนึ่งคนนะครับ
แต่ถ้าแพ้ fight ตรงนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะตรงนี้ไดมอนด์เฮด
ครับแล้วตอนนี้ก็
หมดไหมตรงนี้ โปโลมอนพยายามยื้ออยู่มอนโอ้โหมอนบอกไม่ไหวแล้วมอนขอตายดีกว่าครับโอ้โหโดนต่อยไปเลยฮะ
มีการแบ่งทรัพยากรนะครับทางด้าน ไดเอ็กหรือว่าเดโมนิเชียนนี่กำลังจะทำ fight นะครับตั้งขบวนเข้าไปลุยเอาต่อครับแล้วฮูดเปิดนำเข้าไปเลยครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ธง A เหมือนจะว่างแล้วเฟนดิกำลังรอจังหวะอยู่นะครับที่จะตัดคนเก็บธงนะครับต้องหนีออกไปก่อนนะครับเพราะว่าโดนไล่ออกไป
ครับ เหมือนว่าไม้วันนี้ของมอนจะไม่ run เท่าไหร่ฮะวันนี้สำหรับของมอนแล้วแต่ฮูดก็ยัง
แล้วตอนนี้ธง A ของไดมอนเฮดนี่น่าจะว่างครับแล้วเก็บอยู่ครับตอนนี้จะเก็บได้ไม่ได้ต้องรอดูครับแล้วดูเหมือนเฟนดีกำลังจะหาจังหวะเข้าอยู่แต่ยังเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าโดนคิวออกไปเยอะเหลือเกินสำหรับไดมอนเฮดแล้วตอนนี้ตีขึ้นมาเป็น5คะแนนต่อ5คะแนนเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเดโมนิเชียน
run อยู่ครับปัจจุบันครับ ครับ ใช่ฮะ และเรียบร้อยครับ 10เท่าครับผมและแต่ทางฝั่งไดมอนด์เฮดยังมี
อ้าวนะครับผมสกอร์เท่ากันอีกแล้วครับทุกคนครับ
คะแนน A และ B นะทำให้เล่นง่ายกว่าทางฝั่งไดเอ็กครับ
กินกันไม่ลงจริงๆครับผม10-10ครับจาก 5-5 10-10ครับแล้วยังไง
และเก็บแล้วคินเลนตรงนี้เก็บแต้มขึ้นมาแล้ว ผมว่าอาจจะได้เห็นซันเดย์เฟนดี้ทำอยู่เฟนดี้พยายามทำและเรียบร้อยขึ้นมาเป็น3-10ครับโอ้โหและเรียบร้อยครับไดมอนด์เฮดขึ้นนำเป็น
ผมต่อไปนี้จะเป็นไปไหมหรือเปล่า 3 ครับผมเป็น 13-10 ครับ
13-10 เรียบร้อยครับตรงนี้และลาเต้กับเฟนดี้ตรงนี้ยังไง
พลาดมานิดเดียวครับผมมาหาจังหวะนี้นี่ต้องเอาเลยครับทางด้านของไดมอนด์เฮดเสียไม่ได้ครับโอ้แล้วลาเต้
และฟันกันอยู่จึกจัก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 รับโชคและเรียบร้อยครับเก็บลาเต้ไปเลยเฟนดี้ครับโอ้โหและเก็บ2เลยไหมและเฟนดี้ยังลงไป
ที่ สู้เจอเป็นดิกไปครับมือปืนอย่างคินครับผมปะทะกับผู้พันแซนเดอร์ครับ
และคินเลนก็ยัง อยู่ในเกมฮะแม่แต่ว่าคินโดนยิงล้มลงไปเช่นเดียวกันครับ
แซนเดอร์ครับที่ยิงคินล้มไป
เอาละครับตอนนี้ไดมอนด์เฮดต้องบอกว่าเอาเลือดแลกเลือดเลยครับเพราะว่ายอมเสียธง A เพื่อมาเก็บธง
ครับ แล้วเฟนดี้ยื้ออยู่คนเดียวตรงนี้ไหวหรือไม่โอ้เฟนดี้บอกมันเจ็บเจ็บตรงเจ็บยิงเหลือเกินตรงนี้มันเจ็บเหลือเกินแล้วเรียบร้อยครับเฟนดี้เก็บเกมไป
B 3คะแนน ต้องดูว่า3 คะแนนนี้จะคุ้มไหมครับเพราะว่า A จะโดนตัดออกไปเรื่อยๆครับแล้วได้
ครับ
X คิว2 คนออกไปเรียบร้อยทั้งเฟดิและคินครับ
และคินก็โดนเก็บเกมไปโดนเลโก้ฮะโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับบาดแผลมันเยอะมันเจ็บมันเจ็บเหลือเกินตรงนี้โอ้โหมันสุดจะยื้อครับสุดจะทนมาคนละทางฮะแม่
แล้วตอนนี้ไดมอนด์เฮดที่จะเข้ามาต้องย้อนกลับไปกลับที่ธงของตัวเองเลยครับเพราะว่าเพื่อนโดนคีย์ออกไปหมดแล้วครับ
เจสตี้ครับขับ T20 ตัวแรงครับผมแซงทางโค้ง
ครับ
นะ ม่อนครับ สังเกตนะครับทุกคนว่าขวามือนะครับผมของเราเนี่ยจะเห็นว่ารูปแท็กซี่เนี่ยก็คือ
ก็กลับมาป้องกันธงของตัวเองครับตรงนี้และป้องกันง่ายขึ้นครับเพราะว่าเหลือแค่ธงเดียวฮะ
แก๊งเนี่ยนะครับก็จะมีการเก็บทรัพยากรกันตลอด
ไม่น่าจะมีปัญหาและได้ทรัพยากรเพิ่มมาอีกก็ทีนี้ก็อาจจะทำให้
ทำให้การเติมของนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระสุน
ไดมอนด์เฮดอาจจะยื้อ
นะครับเลขอะไรเลขอะไร
เกม fight และเกมรับได้ดีฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไหลครับตัวทีครับขอไป
ใช่ครับ
นะก็ต้องบอกเลยว่ามีการเตรียมซ้อมกันมาอย่างดีครับผมการเก็บทรัพยากรเป็นสิ่งสำคัญครับนะ
ครับผม ใช่ครับ
ปืนกระสุนจะหมดครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละแก๊งนะต้องทำการเก็บกระสุนและเก็บทรัพยากร
ไดเอ็กก็ต้องรอดูครับว่าไดเอ็กจะสามารถทำแต้มนี้ได้หรือไม่ครับเพราะว่าไดมอนด์เฮดก็มาป่วนเรื่อยๆแล้วตรงนี้
เพื่อเอากระสุนไปในการต่อไปนั่นเองครับ
แม่ มันช่างรำคาญจิตรำคาญใจลาเต้เหลือเกินจะบุกจะรับก็กลัวไปไม่ถูกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนสั่งหน่อยเว้ยสั่งหน่อยเพื่อนเอายังไงดีนายเอกเอายังไง
ตอนนี้นี่เดโมนิเชียนจะบอกว่าเสียเปรียบก็ว่าได้ครับเพราะว่า ไม่มีธง A ให้เก็บแล้วนะครับเพราะว่า ธง A ที่2 ที่เดโมนิเชียนเก็บมามันต่ำกว่า5 นาทีเลย 5นาทีไปแล้วธง A จะไม่สปอนจะไม่เกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับทำให้เดโมนิเชียนต้องโถมไปที่ธง
เอายังไงดี เอาไปแล้วฮะบุกมาแล้วฮูดวิ่งมาแล้ว ยังไงตรงนี้แล้วดิ่งมาตรงนี้คนเดียวมากับหมูแหนมครับมาแล
B ทั้งหมดเลย
้วและโปโลก็รออยู่ทางฝั่งของโฟนก็รออยู่เหมือนกันและเฟนิกก็รออยู่เหมือนกัน
ทางกลับกันนะครับกลายเป็นว่าไดมอนด์เฮดก็จะมีโอกาสสวนกลับมาธง B ของเดโมนิเชียนได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ต้องรอดูว่า
แล้วยังไงถ้าลิต้องยิงลิต้องยิงลิต้องยิงไม้แล้วตีไปเลยแล้วปาดกันเองไปเลยครับเฟนดี้โอ้โห
fight นี้จะเป็นยังไงครับแล้วแอนิเมชัน ออกไปก่อนเลยครับทางด้านฮูดครับ
แม่
โอ้โหแล้วตอนนี้ฮูด
และไดมอนด์เฮดเก็บธงอีกแล้วครับตรงนี้จะทำได้ไหม
ตีเข้าไปอีกที ตีเข้าไปอีกที แล้ว ตีเข้าไปอีกทีไม้โดนไม้ไม้โดนไม้ครับแล้วตีวูดเข้าไปแล้วตอนนี้กำลังเก็บอยู่ครับ
ทำได้หรือเปล่าแล้วแม่ มันไม่โดนนะตรงนี้เอาแล้วเก็บเพื่อนไปเลยฮะงอนตรงนี้
ครับผมเอาแล้วครับแล้วไดมอนด์เฮดยังคง
โอ้โห ได้ไหมฮะตรงนี้เลโก้และเรียบร้อยขึ้นมาเป็น
ทำสกอร์อย่างต่อเนื่องครับผมและนำขึ้นมาอีก3ครับ
16-10 ครับและเป็น
ที่2 ครับ
ทางฝั่งของเลโก้ที่เก็บแต้มขึ้นมาได้เป็น
มาแล้วเพิ่มอีก 3 แต้มเป็น10-16ครับผม
10-13 แน่นอนครับเรียบร้อยฮะโอ้โห
นำและยังคงตามอย่างต่อเนื่องครับ1นาที45วินาที
โปโลก็พยายามไล่ลำอยู่ตรงนี้แล้วสวนไหม
เดโมลิเชียนครับผมไล่ตีต่อขึ้นมาอีก
สวนได้หรือไม่สวนได้หรือไม่แล้วผู้พันแซนเดอร์ก็ยิงปะทะกันไปแล้วโปโลลงไป
3 ครับ เดโมลิเชียนต้องการอีกธงเดียวเพื่อตีสกอร์เป็นเสมอครับ
ไม่ใช่ฮะดวงลงไปครับตรงนี้ โอ้โหและลิศพยายามที่จะยิงปืนแต่ว่ามันโดนยิงไม่หยุดเลยครับลิศตรงนี้เหมือนปืนระยะมันคมไม่เท่ากันเลยครับวันนี้โอ้โหลิศฮะ
จะต้องดูว่าธงเดียวจะได้หรือไม่ครับเพราะว่าทางด้านไดมอนด์เฮดก็ ยอมแลกธงเลยครับธงแลกธงครับคุณได้ B ผมก็เอา B คุณคืนครับ
เจ็บใจที่รักพังครับเจ็บจังที่ยิงไม่โดนครับแม่ผู้พันแซนเดอร์เขาเตรียมตัวมาดีจริงๆเลยโอ้โหสำหรับวันนี้
เท่ากับว่า ระยะห่างมันก็ยังเท่าเดิมครับ 3คะแนนนะครับผมก็ต้องยึดธงนี้ให้ได้ครับสำหรับ เดโมนิเชียนนะครับผมต้องพยายาม refight รีเพื่อนขึ้นมาให้ได้ต้องเคลียร์ธงให้หมดก่อนนะครับผมแล้วรอรีจังหวะการเก็บธงในธงต่อไปนะครับผมซึ่งตอนนี้ไดเอ็กไม่รอช้าแล้วครับต้องคุมจังหวะต้องคุมธงให้ได้นะครับผมแล้วไดมอนด์เฮดเนี่ยพยายามอย่าแยกกันเกินไปครับพอแยกกันน่าจะโดนลุมอย่างนี้ครับ
ครับ ใช่ฮะ ครับ โอ้โหและลิศพยายามที่ยื้อตรงนี้อยู่ครับลิศพยายามโอ้มันเจ็บโอ้
เอาแล้วตอนนี้ไดมอนด์เฮดกำลังเก็บธงอยู่กำลังเก็บธงอยู่เก็บธงอยู่เนียนอยู่ได้ไหมไม่
โอ้ยมันเจ็บแล้วก็โอ้ ยไม่ไหวแล้ว
รอด
ได้ครับโอ้โหทางด้านเลโก้ตัดออกไปครับเอาแล้ววัดกันที่ธงนี้เลยครับธง
โอ้โหมันเจ็บจริงๆเลยอะโอ้โห
B เก็บอยู่ครับทางด้านวานเซนเดอร์ช่วยกันยิงครับตอนนี้ปืน2คนมาอยู่ที่ธง B ของไดมอนด์เฮดหมดแล้วครับ
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมและยังไง เป็น16-16 หรือไม่มาแล้วครับทุกคนครับ
16เท่าแล้วตรงนี้ต้องดูครับทางฝั่งไดมอนด์เฮดจะสามารถทำได้หรือไม่ครับ
การไดมอนด์เฮดก็ยังคง
ไดมอนด์เฮดยังไง
ต่อเนื่องเหมือนกัน
ไดมอนด์เฮดยังไงตรงนี้ไดมอนด์เฮดเก็บธงอยู่เหมือนกันเก็บอะไรโดนฆ่าไปเลยฮะคินนะครับผมโอ้โห
เอาแล้วยังไงไม่ได้ครับ โดนไถไลครับผมเก็บไปครับกิน เอาแล้วครับแล้ว30วินาทีสุดท้าย
มีเวลาแค่ 15วินาทีสุดท้ายสำหรับไดมอนด์เฮดครับสำหรับธงสุดท้ายจะสามารถทำได้ไหม
ใครจะกินใครตรงนี้ ไม่ลงโอ้ยังไงเอาโถมแล้วยังไงครับ
ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าแล้วมีเวลาอีก
เอาแล้ว
อย่ามัวห่วงแต่คิวอย่ามัวแต่ห่วงคิวครับตอนนี้ต้องรีบไปเก็บธงก่อนต้องรีบไปเก็บธงก่อนเพื่อ
5วิ 4 3 2 1 และถึงธงไหมถ้าไม่ถึงและเรียบร้อยครับเป็นเสมอแน่นอนครับตรงนี้ฮะแล้ววัดกันที่
อัดคนให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าธงก็มีเวลาเก็บอยู่นะครับ
sudden death ต่อเลยฮะลองวัดไฟกันไปต่อฮะตรงนี้
แล้ว 10วิ 10 วิเก็บธงทันไหมไม่น่าทันแล้วครับตอนนี้น่าจะไปเจอกันที่ 12 12 เล้ยครับโอ้โหคู่นี้จบไม่ลงใน้ช่วงเวลาปกติครับต้องต่อเวลาออกไปครับ
เอาแล้วเอาแล ว เอาแล ว ครับเอาแล้วมีต่อเวลาด้วยเหรอฮะ
และเรียบร้อยครับผม overtime เอาละฮะซึ่งการ overtime ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะน้ำไมเคิลผมขออีกทีนึงให้คนดูได้ตกใจกันหน่อย
Overtime ใน win นี้ก็เป็นที่รู้กันนะครับเนื่องจากว่า อาวุธเนี่ยก็จะใช้คนเดิมไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นใน
ครับ
win นั้นนะครับไม่ใช่1 ต่อ 1 win นะครับเป็นการเสมอในช่วงเวลาปกตินะครับ
อ้าวโอเคฮะเหมือนว่าจะเป็น Saturday อีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนแหละนะครับผมแล้วก็คือจับอาวุธ
12-12นะฮะ
แล้วลีกันไปหมดเลย
ใหม่ ใช่ใช่ใช่จับอาวุธใหม่จับอาวุธใหม่